ครับ ครับผมหลวงตาหลวงตาที่ฝันเห็นในเจ้าอาวาสที่เพิ่นมรณะไปหรือว่าหลวงพ่อเงินนะครับ
เออ มากดคอว่ะ
ฝันว่าจังไดครับ
วันว่าเพิ่นคือเพิ่นว่าคือจังงูเจ้าของมาหยอกเอาผ้าจีวรคลุมไว้
ครับ
กดลงกดลงกดหัวนี่
อืม
กดตอนนี้กินกินหนีบ
ครับ
วันนี้วันว่าไปไปตัดกล้วยหลวงพ่อหลวงพ่อแห่งหวงว่าซั่นว่า
อืม
กล้วยมีตั้งสามหวีกินเห็นบ่เด้อว่าซั่น
อืม
จะได้หายจะได้จะได้ถือว่าซั่น
ครับ
อหย่างเนาะ โอ้หลวงพ่อใหญ่ได้ฝันเด้
ครับ
ลูกหลานกับบ่ฮู้ลูกหลานมาอยู่ใหม่กับบ่ฮู้หน้าฮู้หลังดอกก็เฮ็ดไปความสะอาดมันหก
อืม
แต่ว่าเกี่ยวไปเกาะถือคือต้นหนึ่งอีหลี
อ๋อ
ถามว่ามันต้นใหญ่
ครับ
คือต้นน้อยแต่ว่าต้นนั้นมันมันมีต้นเดียวน่ะเกี่ยวก็ขาดแล้วค่อยเหลือต้นกล้วย
อืม ครับ
ต้นนั้นต้นแหล่มันถมมันถ่วมเนาะ
ครับ
ก็เกี่ยวทาง
อืม
ก็เกี่ยวทางมาสิ
ครับ ในความฝันบ่ครับนี่
ว่าอันนี้เฮ็ดอีหลีแต่ว่ามันพันเมื่อคืนนี่แต่เฮ็ดโดนแล้ว
โอ
ต้นก้ล้วย
จะเป็น
ในฝันเมื่อคืนวานนี่
อีหลี ครับ
จะทางอีหลี
แต่ถังอีหลี
เออ
ไปถือต้นกล้วยแล้วอีหลี
เออขาดต้นนึงต้นไม่ได้ดอกทำบตีนนี่แหละ
อืม อ๋อครับ แล้วก็ฝัน
เออเราเราเราค่อยกลับมาฝันนี่เมื่อคืนนี่
แล้วมากดคอ ครับอืม ว่ากล้วยสามหวี
ขึ้นว่า
กล้วยสามหวีก็โอ้ ก็ ดีง่ายๆตัวไหนไหม
ว่าเขาตียังไงที่เท่านี่แหละ
แปด หลวงพ่อก็
พ่อกับเก้าอยู่แล้ว
ครับหลวงพ่อก็เก้าอยู่แล้ว
กล้วยกับเก้า
กล้วยก็เก้าสามหวี
ลูกเก้ากับเจ็ดอะไรดิ
อืมเก้าสาม
เก้ากับหกกับตัวเดียวกัน
ครับแปดเก้าสามบ่ เพิ่นตายไปแล้วไหม
แม่น
ครับ เนาะหลวงตา
ชักแล้ว อันนี้บ่ ตาบ่หูดอกอันนี้
กล้วยสามหวีนะกล้วยสามหวีครับ เออ
กล้วยกูมีแต่สามหวีมันตัดทำลายหนังเพิ่นว่า
โอ
อืม้
กินไหนหมดเด้อนี่ว่าซั่น
กล้วยสามหวีก็สามเก้าแล้ว
กล้วยสามหวีกับสาม กล้วยเก้าเนาะ
กล้วยเก้าสามหวีก็สามเก้า
อ่ะเอา
อายุเพิ่นก็แปดสิบเอ็ดปี
โอ้อายุอายุ
นั่นบ่
หลวงพ่อใหญ่หลวงปู่เงินนี่เนาะ
แปดสิบเขาแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดที่เพิ่นมรณะ
หลวงปู่เงิน
นี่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 
คนอายุคนอายุ
นี่นี่นี่พระธาตุนี่
อายุแปดสิบเอ็ด
เจดีย์นี่เจดีย์นี่เจดีย์ของ
รุ่นโดนเนี่ยที่มีคนฝันเห็นเพิ่น
แมนเนาะ
ฝันเห็นว่าเอากล้วย
ฝันเห็นบ่แมน
ถ้าฝันเห็นยามใดก็สิ
หลวงตาเราฝันว่า
อ๋อ
หลวงตาเราฝันว่า เรา อัน หลวงหลวงพ่อใหญ่นี่หลวงพ่อเงินนี่มามากดคอเราเรานอนอยู่
อืมหยุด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 
เพราะว่าว่าบอกว่า
ตัดต้นกล้วย
หลวงตานี่ไปตัดต้นกล้วยเรา
โอ้
กล้วยนั่นมีสามหวีเราตัดแต่แต่โดนแล้วอันนั้นบ่แม่นความฝันตัดอีหลีติ
อืม
อันนี้เดี๋ยวไม่กี่ขาดถึงกล้วยต้นนั้นสามผู้เฒ่าก็อายุเราก็แปดสิบเอ็ดปีนั่นวะ
อืม นะครับ โอ้ หลวงไอ้หลวงปู่ที่เพิ่นมรณะไปนี่อายุแปดสิบเอ็ด
เออ
แม่นมาเขียนอีกเพิ่มมาหนึ่งไหม
อายุแปดสิบเอ็ด
นะ
นะครับอายุหลวงหลวงพ่อเงินบ่ครับ
สีแดงไหม แม่น
อ๋ออายุแปดสิบเอ็ดปี อายุแปดสิบเอ็ด
แล้วว่าเราพับหน้าภาพแปดสิบเอ็ดปี
เขียนว่าอายุซื่อๆนี่แหละ
อืม
วันนี้วันวันแจ้งผู้พันโยมฟังโยมกับลุงนี่แหละ มันไม่ค่อยบอกเรียกเจ้าเด้อ
เออ
เฮ้ยอายุเราเป็นเอ็ดซื้อแปดหนึ่งสองใบวัน
อืม
เอาว่าเราบ่ทันมีเงินจักบาทอยู่นี่สนุก
อืม
เอาเอาไว้ก่อนว่าบ่บ่บ่หานี่จิตนี่โยมอีกแล้วสนุก อยากอายตัวสนุก งานสากมาเป็นสองเที่ยวบ่ได้ให้ก็ยีอายตัวสนุก บ่มีจิตนิมนต์
บ่มี ปกติบ่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่ครับ
มางวดก่อนกับฝันมางูใหญ่
อืม
เรื่อยเรื่อยมามาอยู่คืนแรกเลย
ครับ
เออ ก็จมปากจมคอมันมาบอกอาจารย์เลยอาจารย์ผมฝันเห็นงูใหญ่
อืม
เลื่อยเขาหูนั่น
ครับ
ไปเบิ่งหูก็บ่เห็น
อืม
เจ็ดศูนย์ลูกตาว่าสัน
เออ
แม่นบ่แม่นว่าสัน
โอ้
ออกอีหลี
เอาอีนี่มันเจ็ดศูนย์เนี่ย
โอ้
นี่เที่ยสองในฝันเห็นเรานี่
นี่นะ
เที่ยสองบ่ครับ
เออตะกล้วยนั่นร่มนั่นว่าต้นทำปูมือทำปตีนี่ล่ะ
อืม
ขางเกี่ยวเอาเกี่ยว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ฟันเนาะ
อืม
ไปถึงต้นกล้วยขาเพิ่นว่ากล้วยมันมีอยู่อยู่สามสามหวี
อืม
กินให้หมดเด้อเพิ่นว่า
อืม
เออจะได้เศร้าจะได้ถือว่าซั่นเศร้าเอียงโรคภัยไข้เจ็บมันสิหายบ่
เออ
แต่ว่าเป็นไป
ฝันฝันเห็นเที่ยวแรกนี่ฝันเห็นงู
งูใหญ่งูใหญ่มาจากหุ่นเลย มามาเข้าห้องบ้านเพิ่นนั่นเขาอยู่ว่างนั่นเขาหู้
โอ้ครับ
มันมันมีโพงใหญ่ตัวหลวงตาเพิ่นว่า
ครับ
อาจารย์นะผมไปเบิ่งแล้วมันบ่มีโพงมันเข้ามุงนี่นี่นี่โอ้ยอาจารย์เจ็ดศูนย์เลยซั่น
อืม
เจ็ดศูนย์ออกอีหลี
อืม
เอาอี
งวดนั้น
งวดนั่นมันเถอะ มันไปอยู่ที่เลย
บัด บัดนี้บ่เคยฝันเห็น
ว่าเห็นจังเดียวเราคนขึ้นวันนี่
จักเที่ยหัวแต่มาฝันอีกนี่บ่ครับ
เออต้องกัน
อืม
<laughs> ย้อนหลวงตาไปตัดต้นกล้วยแล้วเราค่อยฝันเห็นเราแต่
นี่ละ
ตัดตะดวนแล้วเก็บมันนอมันอันตัวตัวแซมขึ้นมัน
อ๋อ
เลยยาวเดียวเลย
นอนอไม่จนว่าออกมาแล้ว
อืม
เออ เนี่ยของ
แต่ว่าหัวแต่สิมาฝัน
ของผีก็ยีเป็นหน่วยเนาะของผีไหมคิดว่า
ครับ
ก็กล้วยล้มลงเห็นหอดหน่วยกล้วยไปเลย
เห็นหน่วยกล้วย
เออ
เออเห็นหอดสามหวีพุ่นอ่ะ
สามหวี ต้นต้นกล้วยอีหลีนั่นมีสามหวี เมื่อวานในในความฝันถึงโอ้ในฝันแต่ต้นกล้วยอีหลีบ่มี
ในฝันในฝันแต่ต้นกล้วย ต้นฝันนั่นต้นเท่านี้
โอ
อื้ม
ถางมันแต่วันประทันหอดถางน้ำตาบ่ค่อยดีเนาะ
อืมครับ
ถางไปเรื่อยเอาเกี่ยวฟันนะฟันต้นเนี่ย
แต่บัดในความฝันนี่เห็นสามหวี
เออ
โอ้ เก้าสามสามเก้า
บ่ ลุงมาจะเพ่นว่านี่ฝันว่าหลวงพ่อใหญ่มาบอกลุงมันเนี่ยเพิ่นอยู่วันนี้ วันว่าเพิ่นมากดคอลงกดลงจะหันใจบ่ได้ดิ้นใจก็ดิ้นบ่ได้มัน สะบัดออกได้เพิ่นเงินหน้าขึ้นเงินหลวงพ่อใหญ่
อืม
อืม
เพิ่นก็บอกเพิ่นก็สั่งสอนเดี๋ยวเพิ่นทัดต้นกล้วยผมมาตลอดผมปลูกไว้ผมห่วงว่าต้นกล้วยสามหวีเดี๋ยวเนาะ
เป็นเลยว่า อืม
เดี๋ยวไปก็เห็นต้นเห็นกล้วยนอนไปกล้วยสามหวีแต่ต้นใหญ่เลยเดี๋ยวกล้วยต้นสองปีแล้ว
ในความฝันน่ะ
อืม
นี่ความฝัน
เห็นมีเคี้ย มีเป็นบีสามบี
เออเป็นเชียร์ย่อยไปสามหวีแต่ว่าอัน
ครับ
แต่ว่าตัวฟันน่ะมันต้นทบตีน
<laughs> ตัวต้นอีหลีนั่น
เออแต่อีหลีนั่นแต่ว่าฟันแต่โดนแล้วตั้งแต่ทำความสะอาดกันมาแล้วอยู่แล้วเออเฮ็ดนั่น
อืมครับ เพิ่นจะมาฝันเพิ่นสิมาให้โชคงวดนี้นะมั้งหลวงตา
หลวงตาตีเป็นตัวใดครับคิดว่า
มันคิดว่าเก้าเก้าสามไปเก้าอย่างก็แปดแปดเก้าสามไปซะแล้ว
อืม
ผู้เฒ่าก็เก้าผู้เฒ่าก็เก้ากล้วย
แปดเก้าสามถ้าสามตัว
ผู้เฒ่าก็เก้า
กล้วยกล้วยก็เก้าก็สามหวีอีก
ก็
อายุอายุหลวงเงินปู่หลวงพ่อเงินนี่เท่าใดครับ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด อืมครับแปดสิบเอ็ดนี่ก็ จะถิ่มเด้อ
บอกให้ลุงลุงสักสองใบวันนี้
หลวงตา
อืม
ปูได้สองใบ
เอาสองใบเลยเอาแล้วมันก็ใบบอกผมขอพระท่านมียาบาทเดี๋ยวติดหนีอีกแล้วจะอายคน
<laughs> หลวงพ่อจะนี้จักว่า
แปดเก้าสาม
ปิ้นถงวันหันปิ้นถงเลย
อืมครับ
ก็ตรงกับเลขของหลวงพี่พิเศษเด้
ตรงแล้ว
หลวงพี่พิเศษมันให้
ให้
สามหกเก้า
สามหกเก้า
อืมหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
แมนหกกับเก้าตัวเดียวกันแบบงวดเพิ่งหัน
อืมเขาก็ เขาก็ บนเนี่ยเด้ความฝันของหลวงตา
เนาะ
แปดเก้าสาม
เอาเอาไปผสมกันเบิ้งถ้าตัวใดมัน
แน่
อืม
นั่นกัน
แต่ว่ามันบอกเนี่ยเนี่ยใจผมฝันเนี่ยเนี่ย
นั่นละ
อืมแก้ความฝันเนาะ
อืมครับ หลวงตาไม่ได้บอกหลวงตา
ห้าเป็นห้าเป็นจังบุญเนาะหลวงตาเนาะ
แก้ความฝันให้ฟัง
ห้าเป็นจังบุญห้าเป็นจังโชค
ครับ อ่ะ
จะได้ซอยพระอาจารย์เพิ่นสร้างเจดีย์ให้แล้วตัว
ดีแล้วแล้วนี่พญานาคสิ
เฮ็ดพญานาคองค์ใหญ่เลยเราว่าสิเฮ็ดตอนแรกโครงการเราสิเฮ็ดอยู่ซุ้มประตูตอนนี้สิบ่เฮ็ดแล้ว
ครับจะได้เฮ็ดพญานาค อืม เฮ็ดจังได
สิมาเฮ็ดเกี่ยวอยู่นี่โตบักใหญ่เลยว่าเฮ็ดหัวออกมาทางนี้เลยนี่นี่
อืม
ไว้ตั้งหัวนี่เพิ่นก็มาเบิ่งแล้ว
นี่นี่นี่ สิเฮ็ดออกมาจากช่วงนี้เลย
อืม
คนที่คิดมาให้ก็มาเบิ่งแล้ว
โอ้เนี่ย
เฮ็ดหัวเกี่ยว
เฮ็ด อยู่ข้างโบสถ์เนี่ย
แม่น
ร้อยเมตรก็ยาวเถอะพี่เนาะ
ทาง
โอ้ยร้อยเมตรบ่แม่นน้อยๆดอกครับ
ทางเจดีย์นี่ละ
มันไกลกว่านี้ได้เลยหรอ
เราสิเฮ็ดให้ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ไกลกว่านี้บ่
วัดแรก
สิเฮ็ดใหญ่ที่สุด
แม่นสิเฮ็ดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยเราว่า
ในในจังหวัดบุรีรัมย์ พญานาคเนี่ย
ตัวละห้าแสน
แม่น
ประเมินไหวตัวละห้าแสนว่าท่านตัวละ
ยาวร้อยเมตรบ่แม่นธรรมดานะครับหลวงตา
ถ้าบุญมันไม่ถึงเลยเป็นบ่ไกลหลายไกลกว่านี้เลยเนาะไกลกว่าวัด
ก็พ้นแล้วครับ
ก็ที่หางเกี่ยวกันอยู่ตัวคุณ
โอ้กะสิเกี่ยว
มันที่อ้อมหลวงพ่อใหญ่พุ่นทีพุ่นที
โอ้ย
กะสิเกี่ยวจากที่ม่วนอยู่จังไดแล้ว
เราสิเฮ็ดอ้อมนี่เลยนี่เราว่านี่สิเฮ็ดอ้อมเจดีย์นี่เฮ็ดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยเราว่า
นะครับ
โครงการโครงการแล้ว
โครงการเรา
โครงการเรา
แต่อยู่ที่งบประมาณ
เดี๋ยวเขาก็มามุทนา
อีกเพียงนึง
มุทนา
ครับ
หูอยู่หรอกว่าไม่ให้เงินล้านหนึ่งแล้ว
ครับ
เอาหลวงตาก็ให้โชคเพิ่นเด้อ
ครับ
ยอดที่ให้โชคคนละ
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
ของหลวงพี่หลวงพี่ไม่เส้นก็สามหกแปด
คิดว่า
สามหกแปด
ตรงตรง
บ่แม่นอันนี้เด้นี่
ฮะ
โอ้เราไม่ได้บอกหลวงตาไม่ได้บอกแก้ความฝันให้ฟัง
ใช่ไหม แค่ความฝัน
ครับ
อายุ
โอ้ลูกตาบอกว่าคือบอก
หลวงพ่อเงินมันก็อายุหกไอ้แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดอายุหลวงพ่อเงินน่ะ
อายุแปดสิบเอ็ดนะครับ
นี่เจดีย์เจดีย์หลวง ปู่เงินที่ หลวงตาฝันเห็นเนี่ย
มันเห็นสองเสียเที่ยหนึ่งพนังงูใหญ่
เป็นบรรจุอัฐิอยู่ในนี่
อืมฝันเห็นเทเลก็
บ่เคยฝันเห็นจักเที่ยฝัน
งูใหญ่
ฝันครั้งแรกนั่น
งูใหญ่ ตีเป็นตีเลขออก
เลขจะออก ฝันว่าเห็นเจ็ดศูนย์นั่น
เจ็ดศูนย์
เลขจะออกเจ็ดศูนย์แบบนี้
ก็ออกเจ็ดศูนย์งวดนี้ฝันเห็นกล้วย
บ่ได้ฝันอีกโดนนี่มามาฝันอีกแบบนี้
ตัดต้นกล้วยแล้ว กล้วยสามหวี
แต่ตัดตัดอีหลีแต่ว่าต้นน้อยๆแต่กล้วยหีกี่ใหญ่จังว่าแหละ
เอา นี่ละงวดนี้ก็เอาตามนี้เบิ่งเนาะครับเนาะ อาเป็นโชคเป็นลาภ
งามอยู่ดีล่ะ แปดเก้าสามนะครับ
อ่ะมา
งามอยู่งามอยู่
เบิ่งตัวเลขจักหน่อย
แปดเก้าสามเก้าสามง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 ามอยู่
นะครับแปดเก้าสาม ครับ
ในความฝันของก็คือว่างามอยู่
เอาพี่น้องเอาไปโชคเอาไปมานกันนะครับ ในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เอาเอาไปโชคกันมาน้ำลำด้วยกันสุขคนครับ